ผลเสียของความเครียดมีมากมายครับจะเครียดไปทำไมครับตั้งใจฟังให้ดีนะครับแล้วคุณจะรู้ว่าทั้งชีวิตเมื่อเครียดแล้วเนี่ยทำลายทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตเลยครับ ความเครียดเป็นของคู่มนุษย์เราก็จริงอยู่นะครับแต่เมื่อไหร่ที่มีความเครียดแล้วเนี่ยจะทำลายชีวิตเรานะครับความเครียด ทำลายกายทำลายจิตทำลายมิตรทำลายงานครับ 1. ความเครียด ทำลายร่างกายครับ ร่างกายคนเราเนี่ยเมื่อมีความเครียดเนี่ยจะหลั่งสารแห่งความทุกข์หรือสารคอร์ติโซลออกมาเยอะมากนะครับสารแห่งความทุกข์หรือสารคอร์ติซอลเนี่ยเป็นสารที่ทำให้คนเราทุกข์ยากลำบากใจทำให้คนเราเครียดครับเพราะฉะนั้นเวลาสารเหล่านี้หลั่งมาเยอะเนี่ยจากการวิจัยทั่วโลกจะไปทำลายหมดเลยครับแล้วก็กระตุ้นโรคด้านร่างกายสารพัดทั้งไขมันความดันเบาหวานนะครับ โรคหลอดเลือดและหัวใจเหล่านี้ความเครียดกระตุ้นให้เกิดและให้มีมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่เครียดเราลดความเครียดเนี่ยจะส่งผลให้โรคทางกายที่ว่ามาเหล่านั้นเนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับเพราะฉะนั้นอย่าเครียดเลยครับเครียดแล้วทำลายกายครับ เครียดไปทำไมต่อมาข้อ2ครับเครียดแล้วทำลายจิตครับ จิตของคนเราเนี่ย ถ้าเราไม่เครียดจิตเราจะสงบ จะเกิดสติจะเกิดสมาธิแล้วก็เกิดปัญญานะครับเครียดแล้วทำลายจิต ธรรมชาติของจิตเนี่ยควรจะอยู่สงบสงบ แต่ทันทีที่นำสิ่งปรุงแต่งภายนอกเข้ามาเร้าอารมณ์ไม่ว่าเครียดจากเรื่องที่ผ่านมาในอดีตแล้วก็เครียดจากเรื่องที่ยังไม่มาในอนาคตแล้วเครียดจากเรื่องบริบทรอบข้างเราที่ไม่เป็นไปดั่งใจเราต้องการคือไม่พึงใจในตัวเองไม่พึงใจผู้อื่นแล้วไม่พึงใจในบริบทแวดล้อมเหล่านี้ก็เครียดไปหมดเลยครับดังนั้นความเครียดอย่างนี้เนี่ยทำลายสภาพจิตใจ จิตใจที่ถูกทำลายเป็นยังไงล่ะครับก็เป็นจิตใจที่ไร้สติไร้สมาธิและท้ายที่สุดจิตไม่สงบไม่เกิดปัญญาอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเครียดเลยครับลดความเครียดกันเถอะนะครับวิธีลดความเครียดเนี่ยอาจารย์แดงบอกไว้เยอะแยะมากนะครับทั้งลดความเครียดจากการทำงานลดความเครียดจากการ รับมือกับเจ้านายคลายเครียดจากการไม่มีเงินใช้เยอะแยะมากนะครับค้นดูใน Google ต่อได้หรือใน YouTube ของอาจารย์แดงได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเครียดแล้วทำลายจิตด้วยนะครับอย่าเครียดกันเลยนะครับเครียดทำลายกายทำลายจิตทำลายมิตรครับ ข้อนี้สำคัญมากเลยนะครับ มีคนเล่าให้อาจารย์แดงฟังเยอะมากนะครับว่าที่เลิกคบเพื่อนคนนั้นคนนี้ไปเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นคนเครียดมากเจอทีไรมีแต่ความเครียดเล่าแต่เรื่องเครียดให้ฟัง คนเราเนี่ยไม่มีใครอยากรับเรื่องเครียดมากๆตลอดเวลาหรอกนะครับเป็นเพื่อนเป็นมิตรต่อกันเนี่ยนานๆเล่าเรื่องที่เป็นความทุกข์ความเครียดให้ฟังก็เป็นสิ่งที่ดีช่วยเหลือเกื้อกูลกันแต่ถ้าเล่าทุกวันทุกวันทุกวันเจอทุกครั้งมีแต่เรื่องเครียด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 เนี่ยเพื่อนเราจะหนีห่างออกจากเราครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเครียดจึงทำลายมิตรครับ เช่นนั้นเครียดไปทำไมล่ะครับเครียดแล้วทำลายกายทำลายจิตทำลายมิตรตามมาด้วยข้อ4ครับเครียดทำลายงานครับ คนที่เครียดเยอะๆเนี่ยสติสมาธิในการทำงานไม่ดีหรอกครับทำงานบกพร่องครับ คนที่เครียดเนี่ยคิดอะไรก็ไม่ค่อยออกไม่ต้องว่าคนอื่นเลย แค่อาจารย์แดงเองเนี่ยเป็นนักเขียนนะครับถ้าวันไหนช่วงไหนมีความเครียดเยอะๆเนี่ยผมเขียนหนังสือไม่ออกนะครับเขียนไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเครียดเพราะฉะนั้นเนี่ยความเครียดจึงทำลายงานครับคนที่ทำงานประจำเมื่อเครียดมากๆก็ไม่สามารถจะจำวิธีการทำงานได้ยิ่งคนที่ทำงานในลักษณะที่เป็นงานรูทีนและต้องใช้ความแม่นยำเนี่ยเมื่อไหร่คุณเครียดเนี่ยความแม่นยำคุณจะหายไปและใครที่ต้องทำงานแล้วใช้ความคิดจินตนาการสร้างสรรค์เนี่ยเมื่อไหร่ความเครียดมาจินตนาหายความเครียดมาจินตนาการหายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความเครียดจึงทำลายงานครับเพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลอะไรที่เราต้องเครียดครับเมื่อไหร่ที่เครียดแล้วทำลายกายทำลายจิตทำลายมิตรทำลายงานเสมอเพราะฉะนั้นอย่าเครียดเลยนะครับวิธีคลายความเครียด ไปดูได้ในคลิปอื่นๆของอาจารย์แดง Wuttipong ใน YouTube นะครับมีสารพัดวิธีคลายเครียดต่อปัญหาต่างๆไปดูได้แต่คลิปนี้แค่บอกว่าอย่าเครียดเลยครับเครียดแล้วทำลายกายทำลายจิตทำลายมิตรทำลายงานเพราะฉะนั้นอย่าเครียดดีกว่านะครับหากคุณชอบคลิปนี้โปรดกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ส่งต่อเพื่อเป็นวิทยาทานด้านสุขภาพจิตให้กับสาธารณชนทั่วไปด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ